ดูนะครับความเกรียนนะครับ มันเปิดบอลอย่างเดียวนะครับ สาดขึ้นหน้าอย่างเดียว พอสาดขึ้นหน้ามันได้ประตูนะครับ มันจะเล่นแบบเนี้ย หม่งให้ผู้รักษาประตูอยู่อย่างเงี้ย เล่นไปเล่นมาอยู่นะไอ้หม่งให้ผู้รักษาประตูจับบอลแล้วก็เริ่มใหม่ วนไปวนมาวนไปวนมาจนจนหมดเวลานะครับ โอ้โห แม่งโคตรหัวร้อนอะ ดูดิ หมุนอยู่แค่เนี้ย แล้วมันก็โยนแล้วก็หม่งให้ผู้ผู้รักษาประตูอยู่แค่เนี้ย โอ้โห โคตรเกรียนเลย แล้วผมจะวิ่งเข้าได้ที่ไหนล่ะ พอมันให้ผู้รักษาประตูตัวผมมันก็วิ่งกลับแล้วเนี่ย เห็นไหม โอ้โห แม่งโคตรเกรียนอะ โอ้โห จนหมดเวลา ผมไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนี่ย โอ้โห ทำไปเพื่ออะไรวะ โอ้หมดเวลานะครับ สรุปแพ้ ผมอยากถ่ายตอนที่มันเล่นตอนเริ่มเหลือเกินนะครับ มันจะส่งคืนประตูแล้วก็สาดยาว ส่งคืนประตูแล้วก็สาดยาว แล้วมันบางจังหวะมันหลุด มันก็ได้ประตูนะครับ พอได้ประตูมา มันก็เล่นอยู่หน้าประตูตัวเองอยู่อย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห โคตรไม่ชอบเลย อยู่ใกล้ๆจะตกไม่คว่ำเลยนะครับ โอ้โห เล่นออนไลน์มา สิบสอง ล้านนะครับ กระจอกนะครับ เล่นแบบนี้นะครับ โคตรเกรียนเลยนะครับ ไม่ชอบเลยวะ